สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้จะมาให้ทุกท่านนั้นได้ชมราชินีแห่งไม้ใบนะครับผมทุกท่าน อันนี้คือบอนสีฮองเฮานะครับผม แต่ว่าตัวที่หายากเลยกะ มีความสวยเป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือบอนสีนาคิณเทวราชนะครับ ที่แผงออกมาจากบอนสีฮองเฮานะครับผมไปดูกันนะครับ สำหรับบอนสีนาคิณเทวราชนั้นเป็นไม้ที่ มีสีเขียวเยอะกว่าสีแดงนะครับผมทุกท่านเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกลายและแผงออกมาจากบอนสีฮองเฮานั่นเองนะครับผมทุกท่านเวลาเพิ่นแผงออกมาแล้วนะครับ เพิ่นก็จะ เป็นการกัดสีหรือว่าบางครั้งเพิ่นก็จะเป็นคล้ายๆไม้ป้ายนะครับผมทุกท่านไม้ตัวนี้เป็นไม้มีเสน่ห์ไม้ที่ มีมนต์ขลังมากๆเลยนะครับผม สำหรับบอนสีนาคิณเทวราชนั้นเพิ่นก็ยังหลงเหลือเม็ด ที่เป็นสีขาวนะครับเกาะบริเวณหน้าใบนะครับสำหรับ ใบที่ใหญ่และก็กว้างแบบนี้นะครับ หรือว่าต้นไหนที่เรียวยาวเหมือนบอนสีนาคราชแล้ว เพิ่นก็จะบ่มีเม็ดนะครับผมหรือว่ามีเม็ดน้อยมากนะครับผมทุกท่านในลักษณะแบบพลิ้วและก็เรียวยาวแทรกด้วย สีแดงกับสีเขียวตัดกันนะครับผม นี่ครับมาดูอย่างใบนี้นะครับผมเขาจะเหมือนลักษณะ บอนสีไก่ทองประเสริฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวพาไปชมบอนสี นาคราชกันนะครับผมเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ สำหรับบอนสีนาคราชนั้นก็ยังมีเม็ดขาวๆตรง บริเวณสะโพกนะครับผมเพียงแต่ว่าเม็ดนั้น จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือว่าสีขาวน้อยมากนะครับผมใบเพิ่นก็จะเปลี่ยนรูปทรงไปเป็นลักษณะใบแข็งใบเข้ม ใบมันวาว และก็ใบเรียวยาวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวที่แผลงกลายเป็นนาคราชแล้วนะครับผมมันก็จะ เป็นใบที่ผิวแบบไม่มีเม็ด หรือว่าเป็นในลักษณะง้าวกวนอูเลยนะครับผม แต่น้อยมากนะครับผมที่เพิ่นจะแผลงออกมาเป็น บอนสีนาคิณเทวราชแบบนี้นะครับผมก็บางคนก็บ่อยากรอนะครับผมเนาะก็ ต้องการเอฟเอาเลยนะครับผมอย่างเช่น ที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับ มาดูกระถางนี้นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับผมกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ 550 ได้หลายต้นนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมได้เกือบ10 ต้นเลยนะครับผมแล้วก็มีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ อันนี้ต้นหลักของเพิ่นเป็นต้นใหญ่แล้วก็กัดสีสวยเลยนะครับ สำหรับบอนสีนาคิณเทวราชนั้นนะครับผมเนาะก็จะออกไปทางเขียวซะส่วนมากนะครับผมทุกท่าน อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเจอแดดดีๆนะครับ เพิ่นจะกลับมากัดสีแล้วก็เป็นสีแดงแทรกเยอะนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คล้ายๆไม้ป้ายนะครับผมทุกท่านที่ผมสังเกตดู ทางสวนนั้นจะเน้นเก็บต้นเล็กไว้นะครับผมทุกท่านแล้วก็ขายต้นใหญ่ นี่ครับต้นนี้ก็จะทำหน่อทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ถ้ามีความรู้ใดๆ หรือว่าต้นไม้สวยๆก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับโปรดติดตามไว้เพราะว่าจะสลับกันนะครับกับต้นที่ขายนะครับ เดี๋ยวจะแยกคลิปออกไปนะครับ เพราะว่าอาจจะได้บ่ยาวเกินไปแล้วก็สลับกับคลิปที่เป็นความรู้นะครับผมเพราะว่าต้นไม้นั้นมีมากมายหลายอย่าง หลายๆท่านนะก็ชอบ ชมที่เป็นความรู้ก็มีนะครับผม สำหรับคนที่มารับชมกดไลค์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ